สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะวันนี้อยู่กับคุณเรโกคุกับ
หลันซินครับ
ลันซินคิงเบคอนเหมือนเดิมนะโอเควันนี้มาอยู่ใน
สวัสดีครับ
map Parkour run หลังจาก อี พี แรกที่เราอัพไปประมาณสามเดือนที่แล้ววันนี้ <laughs> เรามาต่อ อี พี ที่สองกันโอเคหลานเล่นยังไงนะ
ผมว่าไม่ใช่สามเดือนละมันห้าเดือนละอ่าลองย้อนกลับไปดูอีกที
ไปดิ ไปดิคลิปแรกเสียงเพลงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับคลิปนี้เราปรับเสียงเอ่อเสียงไมค์ให้ดังขึ้นแล้วก็เบาเสียงเพลงลงนิดนึงหวังว่าน่าจะพอดีเอ่อดีต่อหูท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
พอดีตูดเหรอ
พอดีหูไม่ใช่พอดีตูด เออ ไม่ได้เล่นนานเล่นยังไงวะเนี่ย
โอ้โหห้าเดือนแล้วแกนึกดูดิ
ไป โอ้โหมันมีมันมีคนเข้าเส้นแล้ววะ ผมว่าเมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้มันยากว่ะต้องมาฝั่งนี้ดีกว่า เอ้ยฝั่งนี้มันมัน มันมันไหลข้างมันไหลข้าง
โมโซ่แกอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
อยู่นี่ไงซึ่งเพิ่งยังไม่ถึง checkpoint เลย ฮึบนะครับมีคนรอรอเราครับผม โอเค ดีที่เรา checkpoint หลานซินไป checkpoint ที่สามที่สี่แล้ววะ
ยังไงล่ะฉันโหดมากเลย ฉันโคตร
ฉันกำลังตามไปติด
ชักกระดุย
รอบนี้ฉันแค่ warm อุ้ยจะทันเวลาไหมเนี่ย
น่าจะไม่ทันแน่งั้นรอรอบต่อไป
ไม่ทันละครับ เวลามันเร็วมากเลยอะใครมาเร่งเวลาวะ
คูณห้าไง
ไม่ทันครับโอเครอบนี้แล้วกัน
ไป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  let's go upside down let's go upside down
รอบนี้แล้วกันทุกคนไปกัน
กระโดดรัวๆครับกระโดดรัวๆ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 
ใครที่โหลเป็นเกย์ใครที่โหลเป็นเกย์
ใครที่โหลเป็นเกย์แกเป็นเกย์โอ้ยจะเล่นเก่งกว่าแกฉันบับวิ่งเร็วบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฉันเลเวลห้าสิบหก
เยียบ
ก่อนฉันเลเวล
ฉันเวลเท่าไหร่วะเนี่ยฉันเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย
แกเลเวลห้า ฉันวิ่งเร็วห้าเปอร์เซ็นต์นะฉันวิ่งเร็วห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ปัดเจ้า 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 มาดูว่าใครจะตายเป็นรายแรกนะตรงนี้ มาดูกันตามไปติดๆอย่าเบาอย่าแผ่วลูกอย่าแผ่วอย่าแผ่วไม่แผ่วครับตอนนี้ สูสีวูวีกันมากเรโกคุปานไฟปานไฟไม่ได้ใช้วิ่งอย่างเดียว
นี่แน่ตอนนี้ฉันที่ดึกแล้วแกดูดิเมื่อกี้คุณ
สับขา เว้
เอ๊ะโอเคแกเป็นเกย์
ยังยังยังมีคนไปเกย์อยู่หลังฉัน เฮ้ยมันมีหลุมวะ เมื่อกี้ไม่ได้มองเลยครับ โมแต่ภาค อ่านี่นี่ครับนี่ครับ
ตอนนี้ฉันที่ดึกแล้วเนี่ยฉันบัฟวิ่งเร็วเมื่อกี้คุณผู้หญิงที่หนึ่งตอนนี้ผมที่หนึ่งแล้ว
โอ้โหที่เดิมเลยว่ะ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตกตอนไหนอะ
ตรงนี้มันมันหลอกสายตามากเลย ดูนะ มันหลอกสายตามากเลยตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยครับเนี่ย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 นี่ไง เออ
ฉันสายตาดีฉันยังไม่ตายสักรอบเลยเนี่ย
ตายไปสามรอบแล้ว
อ้ว สองรอบไม่ใช่เหรอหรือว่าสามรอบฮะ
สามแล้ว
โอเค
มันตกเมื่อกี้เหือสี่แล้ว
เอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งวู้ที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
ฉันยังไม่เข้าเลย
เข้าเส้นชัยเลยดิ
โอ
ไอ้
ฉันจะที่โลแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไอหิมะนั่นเกสามารถกระโดดได้นะ มามาตรงนี้แล้วค่อยกระโดดแบบนั้นแหละ
ฮึบ ฮึบโอเค โอเคอาจารย์มา
<laughs>
โอ้ย
มัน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 ต้องเดินเดินเดินมาแบบ
เวลามาคูณห้า
จะพูดยังไงอ่ะ เออนั่นแหละ เดินมาแบบข้างล่างแล้วค่อยกระโดดแบบนี้เออแล้วค่อยกระโดดนี่
อ่าอ่า แบบนี้นี่เอง ต้องให้เซียนสอนสินะ
นี่แหละ
เฮ้ยฉันจะทันเวลาไหมเนี่ย
ก็ ดันว่าแกน่าจะไม่ทันนะคูณห้าด้วยตอนนี้ความเร็วคูณห้า ใครมันแต่งตัวอย่างร้อนเนี่ย โคตรร้อนเลยคนนี้
มาครับ เลโคคุ สับยักษ์ เอ้ย โอ้โห แม่งเลย
อันนี้มันช็อปมันมีซื้อเทรลด้วยนะ เป็นเส้นทางเดินตาม
คืออะไร มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นลูกศรบอกเหรอ
ใช่มันเป็นสุ่ม
โอ้ ไม่ทันว่ะทุกคน
เนี่ยเนี่ยมันมันเป็นเส้นทางเดินตามแบบนี้
ผมไม่จบรอบเลยว่ะ ผมวิ่งต่อเลยดีกว่า <laughs> ตายคนแรก ชิบหาย ทำไมผมกากขนาดนี้วะ
วอร์มดิวอร์มเนี่ยเห็นว่ามันเป็นเส้นทางเดินตามเขาแบบนั้นแหละนั่นแหละเทรล
อ๋อ
ห้าร้อยบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเส้นชัยแล้วค่อยสุ่มนะเพราะว่าตอนนี้แกมีหนึ่งพันนะ
โอเค โอเค น่ะ ตกอีกละ ชิบหายเอ้ย วอร์มไม่ถึงว่ะ วอร์มไม่ถึง
มอมไม่ตึงมอมไม่ตึง
อ๋อ สรุปแล้วด่านหิมะอะไรมันก็จะซ้ำๆกันนะ แต่มันแค่สลับกันมา อันไหนอยู่ก่อน อันไหนอยู่หลัง แบบนี้ครับ แล้วก็รอครับ อ่า โอเค ใจเย็นนิดนึง
โอ้
เริ่มต้นด้วยการใจเย็นแบบนี้นะครับ
เกือบตาย ตายครับ
หลานผมหายเลยว่ะ
ผมอยู่ที่หนึ่งอะตอนนี้ สับยับสับยับ
สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองก็เหมือนเดิมครับ โอเค เราต้องจำ เอ่อ อะไรวะ
สับยับครับ
เราต้องจำรูปแบบมันให้ได้ครับ ว่ามันจะมาแบบไหนนะ สีอะไรเป็นสีอะไร ตอนนี้สีเหลืองค่อนข้างง่ายนะผมว่า ไอ้บีไอ้ที่โดดยากหน่อยก็หิมะนะ
ตอนนี้สับยับอยู่ กระโดดลุกๆกระโดดลุกๆกระโดดลุกๆ
อ่า อันนี้ อันนี้ปีนได้ครับ สีเขียวนี่ยัง ยังไม่เคยเจอ เอ้ยผมเริ่มดีแล้ววะ อันนี้ไหลโอเค โอเคได้อยู่ โอ้โหเกือบไปเกือบโดนเลเซอร์ ตรงนี้เลเซอร์อยู่ไหน
เอ้ยที่หนึ่งว่ะตอนเนี้ยที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับ
เอ้ย รอบรอบนี้ฉันทัน รอบนี้ฉันน่าจะทัน
โอ้คูณสามเลย
โอเค
ไอไอตรงขึ้นเดินขึ้นเนินน่ะเราสามารถกระโดดรัวๆได้นะ
เหรอ
ใช่
โอเคผมผ่านแล้วว่ะทุกคน
เร็วๆคูณห้าละคูณห้าละ
ผมผ่านแล้วว่ะ
อ่าแกสามารถสุ่มเทรลได้นะ
ผ่านแล้วว่ะ
สุ่มเทรลได้กดร้านค้านะ
ได้หนึ่งร้อย โอเค
กดร้านค้า
กดร้านค้า
นั่นแหละกดเส้นทางอ่ะ กดเส้นทาง
ไหนวะ
ข้างข้างบนอ่ะ แล้วก็ซื้อกล่องเลยห้าร้อยบาท เออสุ่มอันนี้สุ่มนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แดงดำอ่ะแกลองเดินดู
มันจะเป็นยังไง
เอ้ยเอาเอาเอาใส่ก่อนใส่ก่อน
ไหน
ใส่เคยก่อนเออกดเส้นทางกดเส้นทางเลื่อนมาข้างล่างนะ
ใส่ตรงไหน
เออน่ากดใส่มหากากเลยว่ะ มหากาก
เดี๋ยวก่อนนะยังไงครับทุกคนออกยังไงก่อน
กดร้านค้านะกดร้านค้า
ออกยังไงวะเนี่ย
ออกกดร้านค้า
อ่ะ
นี่ไง
อ๋อข้างล่างโอเค
เดี๋ยวแกลองเดินดู
อ๋อจะเป็นเส้น มันเป็นเหมือนเหมือนเอฟเฟกต์นี่เหรอ
ย้อนไป ใช่
เขาไปกันหมดแล้ววะ โอ้ยสีเขียวไม่ยากเท่าไหร่ เอ้ยแต่มันจะมีตัวหลอกของเราวะ
เนี่ยเนินเนินนี้เราสามารถกระโดดค้างได้นะ
อ๋อโอเคหมุนแบบนี้ครับหมุนแบบเลยคูคูครับ โอเคหมุนได้
เทรลฉันมันระดับ legendary นะแบบระดับสูงสุดในเกมนะ ฉันตอนนี้ฉันมีเงินหมื่นนะหมื่นเก้านะ รู้ทัน ความจริงฉันเคยมีเงินหนึ่งแสนนะแต่ว่าฉันเอาไปสุ่มเทรลจนได้เทรลนี้ไงเทรลสายลุง
เอ้ยเราเราก็แซงเขามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปครับดูดิดูดิครับ เฮ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ เรามันก็เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอะเอาเรื่อง
ดูครับ
มีคนยืนนี่ครับจังหวะนี้แหละแซงไปเลยแซงไปเลย
โอ้โห เฮ้ยมันมันมันไม่ให้แซงว่ะ
นั่นทำไมเมื่อกี้มึงยืนแน่งอ่ะโอ้ยนักเลงเหรอนักเลงเหรอ
เฮ้ยเกือบไปเกือบไป
นักเลงเหรอครับ
กำลังตามหลังไปติด
สับอยู่สับอยู่ เอ้ยไอ้ด่านไอ้ด่านนี้ที่มันเป็นบั๊กเด้งเนี่ยใช่ป่าวะ
สับยับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ด่านนี้ไม่มีบั๊กเด้ง
ฮึบ
สับอยู่
ฮึบ
สับยับอยู่
ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โหตรงนี้โคตรโคตรหวาดเสียว เฮ้ยเราลำดับต้นๆอยู่อะทุกคน อันดับต้นๆอยู่วะ
นี่รอรออย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดด
ทำไมอะ
รอก่อนรอก่อน
อ่ารอก่อนรอก่อนยังไง
โดดไม่ได้นะกระโดดไม่ได้นะ
ทำไมอะ ฮึบ
ชกบุดีชกบุดู
ฉันคือบดีฉัน
ชกบุดู
เฮ้ยฉันอยู่หน้าแกได้ไงวะ ฉันอยู่หน้าแกได้ไงวะเฮ้ย ว้าว เว้นมันก็
แกฝืนกระโดด สมองกระทบกระเทือนนะแก
เมื่อกี้ฉันตกจากที่สูงสูงไปหน่อย
แกสมองกระทบกระเทือนเหรอ
ใช่ ตรงนี้มันห่างว่ะมันกระโดดไม่ได้ครับ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนกับด่านน้ำแข็งอะ วิทันไหมวะเนี่ยนาทีกว่า
ตอนนี้เราเต้นอยู่นะตอนนี้ผมเต้นอยู่เห็นผมว่าผมเต้นเลย
ตัวนี้มันโดดไม่ได้ผมนึกว่าโดดได้เออมันห่างเกิน
มันห่างเกินครับมันห่าง ไอไอแต่ว่าด่านหิมะดันโดดได้
เออไป
เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเวลาจะหมดเร็วเร็วเข้าเส้นไง
เข้าแล้วครับผม
ริงเอ้ตอนนี้ยืนเต้น
ไอ้กดเต้นยังไงนะ
กดกดเต้นมันต้องคำสั่งพิมพ์
มีน้องแมวด้วยวะ
ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ครับพี่บ่าว ด่านนี้ง่ายนะ
เหรอเออมันตรงเลยอะ
โอ้โห คนตามกันมาเต็มเลย
มันไม่มีใครตายเลย
แต่ด่านนี้อาจจะมีคนตายด่าน ด่านเทา อาจจะมีคนตาย
ฮึบไปครับไปครับทุกคนเออดีอยู่ดีอยู่ ด่านเทาๆนี้เหมือนจะง่ายแต่ก็ยากอยู่นิดนึง โอ้ยพวกนี้มันเดินเร็วกันว่ะ กระโดดรัวๆเลยครับกระโดดจนเวียนหัวฉันเริ่มเวียนหัวด้วยตอนนี้ เฮือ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  รอว่าใครจะพลาดใครจะมาตายตรงหน้าเราหรือเปล่า ไม่มีเลยวะ ไม่มีเลยวะเฮ้ย ไม่มีเลยวะเฮ้ยเอ้ยแซงมีแซงได้บางคนครับ มีแซงได้บางคนครับแซงได้ครับ อุ๊ยอุ๊ยอื้อหืออื้อหือตายต่อหน้าต่อตาตายต่อหน้าต่อตา ตายไปหลายเลยวะ ตาผมอยู่หน้านะครับตาผมยังรอดอยู่ กำลังมาละ มาขึ้นเนิน กระโดดตรงนี้แล้วก็ไปเลย โอ้โห ไอ้นี้มันบี้เรามาติดๆเลยวะ มันบี้เรามาติดๆหลานตายได้ไง ไอ้นี่มันบี้ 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 โอ้โห มันวิ่ง มันวิ่งไวมากอะหรือโอเค โอเค กูแซง กูแซงมันก่อน กูแซงมันก่อน กูเข้าก่อนเนาะเข้าก่อนอะหลาน
มันกำลังมาครับ
โอ้โห คุณผู้หญิง ที่หนึ่งเลยเลอดูได้แต่งตัว โอ้โห เสื้อผ้าน่ารักก็เลยวิ่งไวใช่ไหม เดี๋ยวเจอเปลวเพลิงของผมไปซะหน่อย เดี๋ยวคุณจะติดใจ
อ้าวออกเกมหนีเลยออกเกมหนีเลย
ว่าเล่นกับไฟ เออ โอ้โห พูดแค่นี้ออกเกมหนีเลยครับ
นี่เต้นโชว์เลย
น้องแมว น้องแมว ต้องต้องพิมพ์อะไรนะ
ทับ e แดน
ทับ อีเดน เดี๋ยวก่อนยังไงวะเนี่ย
บาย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 เจ้าบ้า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 
โอ้โหเดี๋ยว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  ไปกันหมดแล้ว ไปกันหมดแล้ว
เอ้า เอ้า
ไปครับผม โอ้โห มีคนร่วงไปคนหนึ่ง มีคนร่วงไปคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรา แน่นอน แน่นอนนะครับ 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 ไปครับ เฮ้ย อื้อหือ
เอ้ยด่านนี้เจอบั๊กนะ บั๊กเด้งนะ
เหรอ เด้งยังไงอะ
เด้งเหมือนนอนเราทำที่ตอนนั้นแหละ
ฉันลืมไปแล้ว มันนานเกิน โอ้โห โดดรัวๆครับ โดดรัวๆครับ โดดรัวๆครับโดดรัวๆ
เด้งนี้เออได้อยู่ได้อยู่เด้งเนี้ยได้อย่างเงี้ย
โดดรัวๆครับ
เห็นไหมเด้งเด้งเด้ง
ฮึบ ฮึบ คือ
เอ้ยไอ้ที่แกตายมันแบบธรรมดาเพราะว่ามันเป็นบั๊กไงบั๊กเด้ง คือบั๊กนะอะไม่ใช่บล็อกธรรมดานะ อาตายมันก็ ไม่ไม่ผิดปกติเลย ซอมบี้ครับซอมบี้ไปรัวๆสับยับอยู่สับยับอยู่สับยับอยู่ สับยับสับยับนับสับยับ
ลานผมที่หนึ่งอยู่ว่ะ
กระโดดรัวครับกระโดดรัว
โอ้เกือบตก โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อะ น้องแมว รอฉันด้วย น้องแมว เอ้ยแซงแซงน้องแมวมาแล้ววะ แซงน้องแมวมาแล้ววะเอ้ยไม่แซงน้องแมวแซงคืนยังไง ยังไง
<laughs> น้องแมวน่ารัก
ยังไงครับเอ้ยคือเกือบเกือบตกเกือบตก คุยน้องแมวอย่างพิ้วอะ เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย
ผมผิวกว่าไงผมผิวกว่า โอ้ยเกือบตายเกือบตายบักเด้งมึงอะ
เอ้ยมา
ที่หนึ่งเช่นเคยฮะ เอ้ยคราวนี้เรากลับบ้านไม่ได้วะอะ
ทำไมอะ
เพราะว่ามันไกลเกินไง เห็นผมเปล่าผมเต้นรออยู่หน้าด่านนั่นนะ
ยังเลย ฉันอยู่ไกลอยู่เลย
วางบักนะอ่า
ตรงไหนนะ
เด้งดึงเด้งดึงอีกแล้ว โจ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 
เออนี่ไง
ยได้ได้
เอ้ยหลานมาทำอะไรตรงนี้
เอ้ยแกไปเข้าเส้นชัยก่อนที่จะแพ้
เฮ้ยฉันจะแพ้ไอ้ดิอ่ะฉันจะแพ้ไอ้ดิเออ
เข้าใจไหม เอ โอ โอ เอ็น
เออฉันจะพิมพ์ยังไงนะลืม ทับอะไรนะ
ทับ E D A N C E ทับ E D A N นั่นแหละ ไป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  let's go outside now
โอ้โห ทำไมเวลามันไวจังวะตอนเราเวลาทุยเวลาเราพิมพ์อะ
ไปครับไปครับ
เอ้ยมีคนตาย
ตายต่อหน้าผมเลย
เอ้ยเราที่สามครับ ที่หนึ่งคือ เบคอนคิงแล้วก็
เบคอนคิงคืออะไร
น้องแมว
น้องแมวที่สองเหรอ
เออเนี่ยอยู่อยู่หน้าเนี่ย
อาต้องแซงน้องแมวให้ได้นะผมเป็นกำลังใจให้อานะ
แมวมันวิ่งไววะเฮ้ยวิ่งไวกว่าเสาหลักได้ไงวะ
ไอไอไอหลานนี้ระวังนะอา
เออ ลืมอีกละโอ้ที่เดิมเลยครับทุกคน
ผมกำลังจะบอกเลย
ที่เดิมเลยครับ คือมันแบบโอ้โหหลบมุมมากอะไอ้รูวะน่ะ
แต่รูตรงนั้นมันมีไออันนี้อยู่ไง
เราต้องแพนกล้องมุมสูงวะ
โอ้ไอแมวตามติดมาเลยไอ้เหี้ยทำไมมันเร็วจังเลยวะ
แมวพิวอะไอแมวพิวอยู่นะ
เหี้ยขนาดกูบัฟไอ้นี่นะบัฟ ไอ้วิ่งเร็วนะเว้ย มัน โอ้ด่านนี้สองด่านติดเลย
เฮ้ยด่านนี้ไปไงวะต้องวนกลับมาอ๋อเนี่ย
ใช่วนกลับ โอ้ยไอ้แมวมึงอย่าแซงกู ไอ้แมวนะ ไอ้นึกถึงตอนเล่นเบสบอลแหละคนชื่อแคทแปลไทยเป็นแมวนะ ไอ้แมวมันพลิ้วจังเลย เฮ้ยหรือว่าไอ้แมวมันให้พี่ชายหรือน้องชายมันเล่นแทนเปล่าวะ
เอ้ยโอ้โห เราที่สามนะครับคุณผู้หญิงกำลังไล่บี้เรามาอยู่ไกลๆอยู่คนไหนวะ อยู่นั่นครับ
เออผมทิ้งห่างไอ้แมวอ่ะอะ ไงผมพลิ้วกว่าไอ้แมวไงผมทิ้งห่างไอ้แมวละ ดูหน้ามันดูหน้าโปรไฟล์ไอ้แมวดิ โอเคได้ละ อันนี้เราก็กลับบ้านไม่ได้วะ วิ่งเล่นไม่ได้
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อไปตรงกลางไม่ได้เหรอ
ใช่ ตุ้งปองแตงแตงเฮ้ยอายังมีเวลาอยู่อายังมีเวลาอยู่
ที่สามครับผม ที่สามครับผม มา มาเต้นด้วย
ทับ e dance นะ
จะเต้นด้วย
ทับ e dance นะ
ทับ เอาอีกละ ทับ e อะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว e dance
ไม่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 อย่าอย่าเพิ่ง enter ทับทับ e e แล้วก็ e แล้วก็ space อ่ะใช่เป็นครับ
เว้นวรรค อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่แดนวะ
อ๋อ R R พิมพ์ห่างเกินไป R R เว้นวรรคห่างเกินไปไง มึงอย่าแซงกูไอ้แม่ยิงนะยิงนะ
โอ้โห ลืมกดชิปล็อกทุกคน เกิดใหม่เลยวะ
อืม กระโดดรัวๆครับกระโดดรัวๆกระโดดรัวๆกระโดดรัวๆเอ้ยด่านชมพูนี่อีกละด่านนี้ต้องกระโดดรัวๆนะเอ้ยผมจะที่หนึ่งแล้วผมบักวิ่งเร็วนะผมบักวิ่งเร็วนะไอ้ที่หนึ่งแล้วเว้ยที่หนึ่งแล้วเว้ยยังไงล่ะไอ้หูขี้นะเอ้ยด่านนี้ก็ด่านชมพูที่มันอันนี้นะอะที่ให้มันเลือกขวาหรือซ้ายแหละด่านนี้แหละด่านชมพูอ่ะด่านม่วงเนี่ย
อ่าแซงขึ้นมาแล้ววะ ตอนนี้น่าจะประมาณที่ห้าครับผม โอ้ ชมพูนี้ยาก
ผมโคตรง่ายเลย
มาขวายาก
สำหรับผมโคตรง่ายเลยเพราะว่าผมมาซ้ายไง
เออ รู้งี้มาซ้ายก็ดี
เอ้ยได้
ที่สี่แล้วครับ
แบบนี้มันจะมีเพลงประกอบด้วยนะอ่าได้ยินไหมปะ
ได้ยินดิ
มันมันจะมีเพลงหนึ่งที่โคตรเร้าใจแต่ว่ามันไม่มาสักทีว่ะผมรอนานละมีเพลงหนึ่งที่แบบเร้าใจอ่ะไอแมวไม่ที่สองอีกละไอแมวเว้ยโอ้ไอแมวไม่โคตรผิวอ่ะแต่ว่าผมชนะมันว่ะอ่าเดี๋ยวผมซื้อเวลาให้จะได้ทันเต้นสี่นาทีไปเลยผมซื้อเวลาให้นะอาสี่นาทีนะ
แมวพิวมาก ขอบใจมาก ร้าน
เดี๋ยวอาสามนาทีเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ ทับ E เว้นวรรคแดน แดนสะกดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เออมาแล้วเว้ยเฮ้เฮ้เฮ้อยู่เฮ้เฮ้อยู่เฮ้เฮ้อยู่เฮ้เฮ้
เออเฮ้ วิ่งเล่นดีกว่าวิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่นนะวิ่งเล่นวิ่งเล่น
ไปดูไปด้วยไปด้วยเจ้ากอไปด้วย
โอ้ไอตรงนี้ไม่ได้วะตรงนี้ไม่ได้วะ
ทำไมอะ
ตรงนี้มันกระโดดไม่ได้อาก็ลองกระโดดดิ
ไอแมวไปดิไอแมวแกไปก่อน
แมวไปดิไอแมว
แกไปก่อน
ไอแมวไปดิไปดิมันไม่มันไม่ยอมไปนะ
แกไปก่อนดิ ไอแมวไปไม่ใช่ติแกนะ ที่ติแกนะไอแมวรอบนี้ฉันจะเอาชนะไอแมวให้ได้เลย นะรู้หรือเปล่าไอแมว ระวังตัวไว้
ไอแมวมันเลเวลแค่เก้าเองแม่งเกือบแซงผมอะโอ้โห
มามาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
โอ้ไอแมวไอไอแมวที่หนึ่งมาตัวเนี้ย
เอ้
รู้สึกวิ่งเร็วแปลกๆวะ
มาครับ อ่ามาแล้ว
รู้สึกวิ่งเร็วแปลกๆครับ
มา มามาตรงนี้ครับ เฮ้ยตรงไหนวะไปไหนวะ เนี่ย
What the fuck
อ๋อต้องขึ้นบนครับ
ออมออมออม ตอนนี้ผมที่หนึ่งแล้วเพราะว่าผมมี buff วิ่งเร็วไงเป็นไงล่ะอา
อุ้ยไอเบลไอเบลไอเบลตามติดไอเบลตามติด
ถึงไอแมวจะเก่งแค่ไหนมันก็แพ้ผมอยู่ดีอะใช่ไหมอ่ะ
รอบนี้อาจจะชนะไอแมวให้ได้เลย
ว่าชนะผมไม่ได้หรอกฮิฮิ
รู้ได้ยังไง
ก็ผมมี buff วิ่งเร็วไงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะรู้เปล่านะ buff วิ่งเร็วห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อาก็มี buff วิ่งเร็วเอ้ยตอนนี้อาเลเวลหกแล้ว
โอ้โหผมวิ่ง แต่ประกบคู่แต่ช้ากว่าคนอื่นนะ
กว่ากว่ากว่าจะเลเวลห้าสิบหกนี่โคตรยากนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะ
ดูดิ
ได้ อี เอ็กซ์ พี นะโคตรยากเลย
ดูดิ ดูดิ
ผมเคยเจอคนเวลสองร้อยสี่สิบกว่าด้วยนะไม่รู้เล่นมาได้ยังไง
ดูดิ โอ้ เริ่มห่างแล้ววะ
โอ้ไอแมนไม่ค่อยเยอะไม่จะแซงหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยฉันตามมาติดติด ตามมาติดติดหนึ่งสองสามครับตอนนี้ไล่บี้กันอยู่ มาอยู่กันว่าใครอย่าพลาดก่อน
ระวังนะ
ใครอย่าพลาดกันก่อนใครอย่าพลาดก่อนตอนเนี้ย ยังมีใครพลาดครับ ถ้ายังมีใครพลาดก็น่าจะเป็นทรงนี้หนึ่งสองสามนะครับ มาดูกันครับ มาดูกันครับ กินกันไม่ลงจริงๆกินกันไม่ลงจริงๆไอแมวเอ้ยไอแมวเริ่มแผ่วไอแมวเริ่มแผ่ว
ไอแมววิ่งโคตรช้า
ไอแมวเริ่มแผ่วละมันมันน่าจะหนักตูดมันน่าจะกินปลาทูเยอะไป
ไอแมวเริ่มวิ่งช้า ไอแมวหนัก
เฮ้ยผมผมแซงไอแมวเฉยวะเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยผมแซงไอแมวเฉยวะดูดิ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 เอ้ยไอ้
ไอแมว นี่นะ
ชนะแมวว่ะ
เด็กสองสามนะครับ
ชนะแมวว่ะเฮ้ยมาเต้นหน่อยมาเต้นกันหน่อยไอแมว
โอ้โห ช่องแชทเลยหนึ่งสองสามนะ
เต้นกันหน่อยไอแมว เอ่ออะไรวะนะ e เอออะไรวะพิมพ์ยากชิบหาย e dance
ของผมพิมพ์โคตรง่ายเฮ้ยอีเวนต์วักครับอีเวนต์วัก
โอเคเจ้าแมวแกเต้นเป็นหรือเปล่าฮะ
แมวน่าจะเต้นไม่เป็นหรอก
เต้นเป็นหรือเปล่าไอ้แมว ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับ Parkour run ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเดี๋ยว
ใส่อะไร
วันหลังเราจะมา ชวนซาโดมาเล่นด้วยนะมาดูว่าซาโดชอบเล่น Parkour run หรือเปล่าไปก่อนนั่นเจ้าแมวบ๊ายบาย